ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันนะคะ เอากระทะตั้งไฟไว้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกะทิค่ะ พอดีลินใช้เป็นกะทิกระป๋องอะค่ะ กะทิสดที่นี่ไม่มีค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสดีค่ะ แล้วก็ไก่ค่ะ วันนี้ใช้เป็นไก่ติดกระดูกค่ะ หน่อไม้หั่นค่ะ พริกเหลืองหั่นเฉียงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ฉีกไว้แล้วค่ะ โหระพาค่ะ โหระพาที่ต้นมีน้อยแล้วค่ะ ผสมกับ โหระพาแช่แข็งด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ กะทิใส่เลยค่ะ ใส่หัวลงไป ข้นๆนะคะ ลงไปเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนค่ะ เคี่ยวให้มันแตกมันก่อนนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วก็แตกมันเลยค่ะ ก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ใส่สัก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ เคี่ยวให้มันหอมๆก่อนนะคะ เพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปได้เยอะๆค่ะ ถ้าพริกแกงตำเองมันจะเผ็ดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าพริกแกงซื้อมันจะไม่ค่อยเผ็ดค่ะ เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้ไก่มันสุกก่อนนะคะ กำลังเดือดดีเลยค่ะ ก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปเพิ่มนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวว่ากะทิมันจะข้นไป เพื่อนๆก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ให้ไก่มันสุก กับหน่อไม้สักหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลย พริกแกงตำเอง แต่อยู่เมืองไทยก็ดีนะคะ ใช้เป็นกะทิสด เขาก็จะมีทั้งหัวแล้วก็หางให้เราใช้ได้ด้วย อันนี้เป็นกะทิกระป๋องค่ะ ก็จะเป็นเหมือน หัวมันอย่างเดียว ก็จะเข้มข้นมาก แต่มันก็ไม่หอมเหมือนกะทิสดนะคะ แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ แต่เรามาปรุงรสกันนะคะ ก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวจะลองตวงให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงผงปรุงรสดีค่ะ สองช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่แล้วยังแบบยังขาดเค็มขาดหวานก็เติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทานกับข้าวก็ได้นะคะ กับ ขนมจีนก็ได้ค่ะ เมนูนี้ อร่อยค่ะ เราก็มาใส่ พริกกับใบมะกรูดลงไปนะคะ ช่วยสีสันน่าทานขึ้นนะคะ ไหนมาชิมสิ ขาดอะไรหรือเปล่า อร่อยมากค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดือดดีมากเลยค่ะ แล้วก็มาปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ ใช้ทั้งแช่ฟรีซทั้งสดเลยค่ะวันนี้ หอมน่าทานมาก เป็นไงคะเมนูนี้เพื่อนๆ เมนูนี้ก็เสร็จลงแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ